คันนี้จัดไปเลยราคาพิเศษเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้สุดแสนจะพิเศษเลยสำหรับรถปี 2016 แบบนี้นะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผมอยู่กันในช่วงรถเด่นเพชรคาร์เซ็นเตอร์ สำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเอาใจคุณลูกค้าสายใช้งานโดยเฉพาะเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีรถกระบะสุดแกร่งแบรนด์ตลาดเข้ามาใหม่เลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่รุ่นนิยมมากๆมาทีไรก็หมดมาทีไรก็หายวันนี้เอาเข้ามาแล้วนะครับผมใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้คุณห้ามพลาดเลยวันนี้นี่เลยสุดหล่อ Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4J ปี 2016 คันนี้บอกเลยว่าราคาสุดพิเศษอย่างแน่นอนครับ และนี่คือเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4J ปี 2016 บอกเลยว่าคันนี้สวยอย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าคันนี้จะโดดเด่นแบบไหนอะไรยังไงครับตามมาเลย คันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นกระบะสุดแกร่งแบรนด์ตลาดนะผม Toyota Hilux Revo คันนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยนะมาพร้อมกับสีขาวคู่ตัวนะสีสวยๆเงาๆฉ่ำๆเลยนะผมตัวนี้นะนี่ฮะตัวนี้เป็นตัว 2.4J นะผมออปชันที่ให้มานี่ก็ถือว่าเป็นออปชัน พื้นฐาน สำหรับรถกระบะทุกคันต้องมีนะครับผมบอกเลยว่าออปชันที่ให้มาเป็นออปชันที่พื้นฐานเลยแต่ว่าหรูๆเลยนะคันนี้นะเริ่มจากด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมตัวนี้นะมาพร้อมกับหลอดแบบฮาโลเจนนะครับผมตัวนี้ส่องสว่างพุ่งแบบกระจายนะครับผมคันนี้นะตัวครอบไฟก็เป็นแบบโครเมียมนะครับผมตัวนี้ไฟหน้าก็ยังใสๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะครับผมนะตัวนี้กระจังหน้านะผมด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ3ชั้นนะครับผมตัวนี้ สีดำนะครับผมดุๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นเกรด J นะผมมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะครับผมรูปลักษณ์ดีไซน์แน่นอนว่าเป็นรถกระบะที่ให้อารมณ์ความแข็งแกร่งดุดันสวยๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างรถกันต่อเลยนะครับสำหรับด้านข้างนะผมมิติตัวรถนะบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่ดีไซน์มาได้อย่างสวยงามเลยนะผมคันนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นเกรด J นะจริงๆแล้วล้อเดิมเนี่ยเป็นล้อกระทะใช่ไหมเราเอาถอดทิ้งไปเลยนะผมไม่เอานะผมซื้อรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ต้องได้ออปชั่นเต็มๆนะผมคันนี้จัดไปนะผมเราเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ให้เลยนะผมตัวนี้แม็กใหม่ยางใหม่นะผมขนาดหน้ายาง 4545 R18 นะยางปี 2021 เลยนะผมใช้กันไปยาวๆเลยนะผมได้แม็กใหม่ยางใหม่นะผมคันนี้นะแล้วก็ด้านข้างนะก็จะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างให้นะผมในเกรด J นะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะผมเป็นตัว Smart Cab นะผมตัว cab สามารถเปิดได้อย่างกว้างขวางเลยนะครับผมเข้าออกได้อย่างสบายนะผมตัวนี้นะนี่ครับเปิด cab ออกมาได้อย่างกว้างขวางเข้าออกอย่างสบายอย่างแน่นอนนะผมตัวนี้นะ และต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็รถเดิมๆนะสีเดิมๆสีเต็มอย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวพาไปดูสีกันเลยนะผมตามมาเลยครับ สำหรับสีตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมจริงๆนะสวยๆเลยนะเรากล้าโชว์เลยนี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะผมแกะให้ดูเลยนี่ฮะรอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสวยๆเนียนๆนะครับผม น็อตแก้มข้างนะผมเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะผมน็อตประตูก็เดิมๆนะผมสวยๆเลยนี่ฮะบอกเลยว่าซื้อรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะผมไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะโดนรถชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะเรากล้าการันตีเลยว่ารถของเราเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ฮะ รถน็อตสวยๆไม่ขยับแบบนี้นะผมมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะผมนี่ฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูด้านท้ายรถกันต่อเลยสำหรับด้านท้ายรถนะผมบอกเลยว่าทำมาได้อย่างลงตัวมากเลยนะผมบอกเลยว่าออปชันที่ให้มานี่ครบเลยนะเริ่มจากไฟท้ายก่อนไฟท้ายดวงใหญ่มากเลยนะผมตัวนี้นะไฟท้ายดวงใหญ่นะผมแบบ LED นะผมมาพร้อมกับไฟเบรกไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะผมตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่3นะส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเสริมความปลอดภัยให้เรานะผมมีกันชนท้ายคันนี้ติดเซ็นเซอร์กระยะถอยหลังไม่อีก4จุดเลยนะตัวนี้กระบะ liner นะผมเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะผมจะได้ใช้กันไปยาวๆนะครับผมตัวนี้นะนี่ฮะแล้วก็กระบะท้ายก็เดิมสวยๆเลยนะผมตัวนี้นะมาพร้อมกับโลโก้ Toyota Hilux Revo ครบเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันหน่อยนะครับว่าออปชันเป็นยังไงกันนะฮะ สำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าภายในห้องผู้โดยสารนี่กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะผมแล้วก็รถปีใหม่ๆนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะผมภายในนี่ใสๆกิ๊กๆเลยนะผมตัวนี้นะเบาะเป็นแบบเบาะผ้านะผมฟองน้ำนี่ยังแน่นๆนุ่มๆกลิ่นความใหม่นี่ยังอยู่กับรถอยู่เลยนะผมตัวนี้นะมาพร้อมกับเบาะแคปนะผมนุ่มๆแน่นๆนะฮะสวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะตัวนี้นะครับผมออปชันที่ให้มาถือว่าให้มาเป็นมาตรฐานพื้นฐานเลยนะผมออปชันที่มาตัวคอนโซลนะตัวนี้ทำมาเหมือนรถเก๋งโคโรล่าอัลติสเลยนะดีไซน์สวยหรูนะผมตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 DVD สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะผมมีช่องเสียบ USB นะผมหรือว่าช่อง X มีให้ครบเลยนะตัวนี้แอร์จะเป็นแอร์แบบ manual นะผมปรับอุณหภูมิที่มือนะและเป็นเกียร์ manual แบบ5 speed นะผมสวยๆเลยนะผมตัวนี้ก็เรือนไมล์ก็จะเป็นดิจิตอลปนเข็มแอนดล็อกนะผมตัวนี้นะก็สวยๆดีไซน์เก๋ๆเลยนะครับผมโอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์แล้วก็ห้องเครื่องคันนี้กันว่าจะสวยเดิมขนาดไหนตามมาเลยนะผม สำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลนะผม ขนาดเครื่องยนต์ 2,400 cc แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว 150 แรงม้านะผม บอกเลยว่าให้อัตราการเร่งที่ดีเร็วแรงแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะผม Toyota ทำมาบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันจริงๆนะผมเครื่อง 2.4 กับ 150 แรงม้านี่ถือว่าเหลือๆคุ้มๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ เครื่องยนต์ก็เดิมๆสวยๆนะครับผมนี่ฮะรอยแต้มรอยอาร์คสีเดิมจากโรงงานเลยนะผมน็อตแทบไม่มีขยับเลยนะผมนี่ฮะเรามาดูห้องเครื่องกันนะผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องนี่สวยมากนะน็อตฝากระโปรงนี่แทบไม่มีขยับเลยนะผมนี่ฮะคางเดิมนะคานเดิมรับรองว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะผมรถสวยๆเลยคันนี้นะ มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS นะผมป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะผมเสริมความปลอดภัยให้คุณลูกค้าตลอดการเดินทางเลยนะผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ดีนะห้องเครื่องสวยคันนี้ ตอบโจทย์คุณลูกค้าที่หารถกระบะไว้ใช้งานอย่างแน่นอนนะผม เดี๋ยวเราไปดูราคาและโปรโมชั่นรถคันนี้กันเลยนะว่าจะสุดขนาดไหนตามไปเลยครับ สำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4J ปี 2016 คันนี้ เราขายกันราคาคือแบ่งกันไปทำมาหากินแล้วกันนะ คันนี้จัดไปเลยราคาพิเศษเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้สุดแสนจะพิเศษเลยสำหรับรถปี 2016 แบบนี้นะ สวยๆ แบบนี้ รถสวยๆ แบบนี้กับราคานี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะผม เท่านั้นยังไม่พอนะผมเพชรคาร์เซ็นเตอร์ใจดีช่วยผ่อนให้อีก 1 ปีเต็มเลยนะผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นี่ร้อนแรงสุดๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะผมเราจัดหนักให้ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน จดทะเบียนพรบทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับผมนี่ฮะคุ้มๆเลยนะผม แถม warranty การรับประกันของเราก็ไม่เป็นสองรองใครเลย เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายให้อีก 1 ปี 30,000 กิโลเมตรกันไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มๆจัดหนักๆกับโปรโมชั่นนี้เลยนะผม ก็อย่าลืมแล้วกันนะผมใครที่ชื่นชอบนะ หารถรุ่นนี้ไว้ใช้อยู่นะ ก็รีบจับรีบจองสามารถสอบถามได้เลย add ไลน์ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะสอบถามที่เบอร์ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่า รีบรีบจองเลยนะผมพลาดคันนี้เสียดายอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคนะผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะจะได้นำรถสวยๆ แบบนี้มาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้ากันตลอดนะผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
You.